โอเคครับ สวัสดีครับ ผมครูสิงห์สอนวิทย์นะครับ เราก็เดินทางมาถึงกัน part ที่ 5 แล้วนะครับ ใน part นี้นะครับก็จะมีข้อสอบอยู่มากพอสมควรก็คือมีอยู่ 14 ข้อด้วยกัน นะครับ ข้อสอบใน part นี้ส่วนมากก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับวิชาเคมีซะส่วนใหญ่นะครับ หลายคนอาจจะไม่ชอบวิชานี้นะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มลุยกันเลย มาเริ่มที่ข้อที่ 1 ครับ ตัวเลือกในข้อใดเป็นทักษะการสังเกตนะครับ ทักษะการสังเกต ข้อ 1 บอกว่าความหนาแน่นของสารมีค่าเท่ากับมวลต่อปริมาตร อันนี้ไม่ใช่สังเกต อันนี้สรุป นี่สรุปเลยนะครับเนี่ย อันนี้ข้อนี้ไม่ใช่ ทุเรียนก้านยาวจากนนทบุรี ผลนี้รสหวานหอมอร่อยจัง อันนี้ก็เป็นสรุปเลย นะครับ สรุป ถ้าไม่ได้รดน้ำต้นไม้หลายวันต้นไม้น่าจะเหี่ยวเฉาและตาย นะครับ มันมีคำว่าน่าจะเห็นไหมครับ มันเหมือนกับเดาอะคาดคะเนอะไรเงี้ย อันนี้ก็ เหมือนกับเป็นการตั้งสมมติฐานนะครับ อันนี้ไม่ใช่ มาดูข้อ 4 ครับ อะคิมิดิสค้นพบหลักการหาปริมาตรของวัตถุโดยการแทนที่น้ำ อันนี้คือทักษะการสังเกต อะคิมิดิสสังเกตเห็นน้ำที่มันล้นออกจาก อ่างน้ำนะครับ เขาก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ อันนี้คือเกิดจากการสังเกตเลยนะครับฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อที่ 4 นะครับ โอเคผ่านแล้ว 1 ข้อนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 ครับ การเขียนกราฟเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นตอนใด กราฟ การเขียนกราฟ การเขียนแผนภูมิ หรือการทำตาราง เราถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับ เป็นการนำเสนอข้อมูลทำให้ข้อมูลมันดู เข้าใจง่ายมากขึ้น ดูชัดมากขึ้นนะครับ โอเค ข้อนี้ ตอบข้อ 1 ไปเลย จำไว้นะครับ เขียนกราฟแผนภูมิอะไรพวกนี้ ตารางอะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูล ผ่านไป 2 ข้อแล้ว ไปที่ข้อที่ 3 เลยครับ ดินน้ำมันก้อนหนึ่งมีมวล 1 กิโลกรัม ปริมาตร 400 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ 1 กิโลกรัม ปริมาตร 400 เมื่อนำมาปั้นเป็นตุ๊กตา 800 กรัม เศษที่เหลือก็ทิ้งไป ความหนาแน่นของดินน้ำมันที่ใช้ในการปั้นตุ๊กตา คือกี่กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ข้อนี้ ไม่มี choice ลืมน่าจะลืมตัด choice มา อ่ะ มาลองดูวิธีการคำนวณนะครับ สูตรการหาความหนาแน่น คือ โรเท่ากับ m ส่วน v ดูทีละตัวนะครับช้าๆ โรคือความหนาแน่นนะ ความ หนาแน่น โอเคนะครับ m คือมวลนะครับ m คือมวล part ที่แล้วก็มีเรื่องนี้เหมือนกัน v คือปริมาตรครับ v คือปริมาตร ทีนี้ มันให้มาแล้วว่าดินน้ำมันก้อนนี้เท่าไหร่ครับ1กิโลกรัม ปริมาตรเท่าไหร่400เราก็หาความหนาแน่นออกมาอันนี้ไม่ต้องไปสนใจว่าเอาไปปั้นอะไรเท่าไหร่ ก็ดูในนี้ก็ รู้เลยว่าความหนาแน่นมันเท่าไหร่ก็คำนวณดูนะครับก็เขียนแทนค่าโรเท่ากับ m เท่าไหร่ m คือมวลนะครับ มวลเนี่ยมันโจทย์มันถามกี่กรัมเห็นไหมครับ แต่มันให้มวลมาเป็นกิโลกรัม1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะครับเขียนแทนลงไปเลย 1,000 1,000 มาจากไหนก็คือมาจาก1กิโลกรัมเนื่องจาก โจทย์มันต้องการหาว่า มีความหนาแน่นเป็นกี่กรัมนะครับอ่ะ 1,000 หารด้วย ปริมาตร ลูกบาศก์เซนติเมตรหรือยัง400 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ไม่ต้องไปแก้ไขไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยอะไรก็เขียนแทนลงไป400ดูนะครับถ้าไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูอีกได้อีกรอบนึง โรก็จะเท่ากับ 1,000 หาร400 0ตัดไปก่อน2ตัว เหลือ10หาร4 4เท่าไหร่ได้10ครับไม่มีเนาะ4 2 4 2เป็น8ใส่จุด แล้วก็เติม0เข้าไป4เท่าไหร่ได้20 4 5ได้ 2.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้ามันมีใน choice ก็กาไปเลย แต่มันมี choice อยู่นะข้อนี้แต่ว่าไม่ได้ตัดมาไม่เป็นไรนะครับต่อไปข้อที่4ครับต่อกันเลย การทดลองเพื่อหาความหนาแน่นของน้ำมันเครื่องหาความหนาแน่นของน้ำมันเครื่องเป็นดังนี้ เขาให้วิธีการมากอไก่ชั่งมวลของกระบอกตวง ขอไข่เทน้ำมันเครื่องลงในกระบอกตวงคอควายอ่านปริมาตรปุ๊บไปจนถึงชอชิง ทีนี้ เขาบอกว่าลำดับการทดลองที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดอันนี้ขีดเส้นใต้ว่าน้อยที่สุดนะ แสดงว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในกอไก่จนถึงชอชิงเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุด ทีนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องหาความหนาแน่นเราจะต้องรู้อะไร ความหนาแน่นคือโรเท่ากับอะไรนะเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้เลย m ส่วน v โรเท่ากับ m ส่วน v m คือมวลนะครับ มวลนะ v คือปริมาตร นี่ v คือปริมาตรแสดงว่าถ้าเรารู้มวลกับรู้ปริมาตรเราก็จะหาความหนาแน่นได้ถูกไหมครับ อ่ะ แสดงว่าต้องชั่งมวล 2ต้องชั่งมวลนะและก็ต้อง อ่านปริมาตรหรือต้องวัดปริมาตร ต้องวัดปริมาตร ในข้อนี้ กอไก่บอกว่าชั่งมวลของกระบอกตวง ชั่งมวลของกระบอกตวง ขอไข่เทน้ำมันลงเครื่องในกระบอกตวง จะมีเทคนิควิธีการ ที่แบบเราไม่ต้องอ่านทุกข้อ ดูนะ มันมีบิ๊กเกอร์กับกระบอกตวง เห็นไหมครับคอควายมันบอกว่าอ่านค่าปริมาตรน้ำมันเครื่องจากกระบอกตวง งองูเทน้ำมันเครื่องจากกระบอกตวงลงในบิ๊กเกอร์แล้วชั่ง แสดงว่าเทจากกระบอกตวง ลงในบิ๊กเกอร์แล้วก็เอาไปชั่ง ชั่งมวลน้ำมัน เครื่องพร้อมกระบอกตวง ชั่งมวลของบิ๊กเกอร์ ในที่นี้คือบิ๊กเกอร์ไม่ได้เกี่ยวเลย บิ๊กเกอร์เราจะไม่อ่านปริมาตรในบิ๊กเกอร์เพราะบิ๊กเกอร์มันไม่ค่อยละเอียดเราจะใช้เป็นกระบอกตวงดีกว่า ฉะนั้น ชั่งมวลของบิ๊กเกอร์อ่ะไม่ต้องเลยไม่จำเป็น ข้อนี้บอกว่าเทน้ำมันเครื่องจากกระบอกตวงลงบิ๊กเกอร์อันนี้ก็ไม่จำเป็น ข้อไหนที่มีชอชิงกับมีงองูแสดงว่าไม่ใช่ละ เราก็มาดูข้อหนึ่งมีชอชิงไหมมีตัดทิ้งไปเลย มีชอชิงด้วยมีงองูด้วยนะครับตัดทิ้ง ข้อ3มีชอชิงตัดทิ้ง ข้อ4มีชอชิงตัดทิ้งไป ฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ2เราก็ต้องย้อนมาดูว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าข้อ2เนี่ย กอไก่บอกว่า ชั่งมวลของกระบอกตวงก่อน นะครับชั่งมวลกระบอกตวงก่อน พอชั่งมวลกระบอกตวงเสร็จปุ๊บเทน้ำมันเครื่องลงกระบอกตวงเลย เทลงกระบอกตวงเลยครับคือตอนนี้เรารู้น้ำหนัก เรารู้มวลของกระบอกตวงแล้วใช่ไหม เราก็เทน้ำมันเครื่องลงกระบอกตวงพอเทเสร็จปุ๊บเราชั่งมวลของน้ำมันเครื่องพร้อมกระบอกตวงเลย พอชั่งพร้อมกันปุ๊บ มันจะได้น้ำหนัก มันจะได้มวลของน้ำมันเครื่องกับกระบอกตวงใช่ไหมครับ สมมุตินะ ถ้าเป็นกอไก่เราชั่งกระบอกตวงได้10กรัม สมมุตินะครับ เราเทน้ำมันลงกระบอกตวงแล้วเรามาชั่งมวลน้ำมันเครื่องพร้อมกระบอกตวงได้15กรัม สมมุติเฉยๆนะครับ แสดงว่ามวลของน้ำมันเครื่องเท่ากับเท่าไหร่ มวลของน้ำมันเครื่องเท่ากับ5กรัมเราก็เอา15ลบ10ถูกไหมครับก็ได้5กรัม อันนี้คือได้มวลแล้ว โอเค มันก็จะเป็นกอไก่ ขอไข่ แล้วก็มาจอจานต่อไปคอควายคือ อ่านค่าปริมาตรน้ำมันเครื่องจากกระบอกตวง อ่านเนี่ยนี่ไงเพราะเราอยากรู้ปริมาตรใช่ไหมครับเราก็อ่าน พออ่านเสร็จเราได้มวลแล้วได้5กรัมปริมาตรได้เท่าไหร่ก็อ่านเอาในกระบอกตวง เสร็จแล้วก็คำนวณหาความหนาแน่นได้ ถูกต้องเลยฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่2โอเคนะครับ อ่ะผ่านไปเลยไปข้อ5ต่อมี14ข้อนะครับ ข้อมูลแสดงค่า BOD และปริมาณแก๊สออกซิเจนของแหล่งน้ำต่างๆเป็นดังนี้แหล่งน้ำกขคง เอากมี BOD 120มีออกซิเจน2ขอไข่มี BOD 110มีออกซิเจน5ขอควาย BOD ปึ๊บปึ๊บถึงงองู85อ้าว ทีนี้มาดูคำถาม ในแหล่งน้ำใดจัดเป็นน้ำเสียนี่นะน้ำเสีย เราก็ต้องแสดงว่าเราต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับค่า BOD ถูกไหมครับ เราจึงจะตอบคำถามข้อนี้ได้ ค่า BOD คือค่าปริมาณออกซิเจนเดี๋ยวเขียนอย่างนี้ BOD นะครับ คือ ปริมาณ ออกซิเจนนะครับที่ จุลินทรีย์นะ จุลินทรีย์ มันใช้ย่อยสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ คือถ้าพูดไปอาจจะงงเลยอะจำง่ายๆ BOD คือปริมาณ ถ้าค่า BOD เยอะ แสดงว่าในน้ำเนี่ยมันมี สารอินทรีย์อยู่เยอะมาก ก็แสดงว่าเป็นน้ำเสีย สรุป BOD เกิน100เอา100ก็ถือว่าเป็นน้ำเสียแล้วนะครับนี่ ถ้ายิ่งเกิน100เนี่ยโอ้โหเสียเลยแหละเสียเลย ฉะนั้นข้อใดเป็นน้ำเสีย มีโอกาสเป็นไปได้คือกอไก่กับ ขอไข่ครับ กอไก่กับขอไข่ ที่ BOD มันสูงกว่า100นะสูงกว่า100ทีนี้มาดูแก๊สออกซิเจน อันนี้เขาจะเรียกว่าค่า DO นะ DO คือปริมาณออกซิเจนที่ละลายในน้ำ ปริมาณออกซิเจน ที่ละลายในน้ำนะครับ อันเนี้ยเยอะเยอะอดี เยอะ นะครับ เยอะอดีเลยแหละข้อนี้ ทีนี้ข้อนี้เราจะตอบข้อไหน ตอบข้อไหนครับ เราก็ต้องตอบข้อ 1เป็นน้ำเสีย นะครับกอไก่เนี่ย แหล่งน้ำกอเป็นน้ำเสีย เพราะว่ามันมีค่า BOD โอ้โหสูงมากเลยแล้วก็มีออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำน้อยมากเลย มีแค่2ท่านเองนะครับ โอเคข้อนี้นะครับ ผ่านไปที่ข้อที่6เลย วิธีการในข้อใดใช้แยกของผสมระหว่างผงตะไบเด็กและผงลูกเหม็น ได้ทั้ง2วิธีโอ้ข้อนี้ ถือว่าง่ายนะฮะเหมือนให้ฟรีกันไปเลย เราก็มาดูว่า ผงตะไบเหล็กโอเคใช้แม่เหล็กดูดแหละอันหนึ่งใช้แม่เหล็กดูด เพราะว่าลูกเหม็นมันจะไม่ติด แม่เหล็ก แต่ว่าตะไบเหล็กมันจะติดแม่เหล็ก ข้อที่มีโอกาสถูกคือข้อ3กับข้ออะไรครับข้อ4ทีนี้ต่อไปลูกเหม็นโอ้โหใครจะมาหยิบลูกเหม็นออก นะครับผงลูกเหม็นนะไม่ใช่ลูกเหม็นเป็นก้อน ผงลูกเหม็นฉะนั้นข้อนี้ลูกเหม็นมีคุณสมบัติคือมันสามารถ ระเหิดได้ คำว่าระเหิดก็คือ จากของแข็งเนี่ย จากของแข็งไปเป็นแก๊ส ของแข็งไปเป็นแก๊สนะครับอันนี้คือลูกเหม็นเขาเรียกว่าการระเหิด ฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อที่3คือดูดด้วยแม่เหล็กนะครับ ดูดด้วยแม่เหล็กแล้วก็ระเหิดนะครับ ดูดด้วยแม่เหล็กแล้วก็ระเหิด อ่ะ โอเคได้กี่ข้อละ6ข้อ6ข้อแล้วนะครับต่อไปเป็นข้อที่7เลย สารละลายเกลือแกง250 cm กำลัง3มีเกลือแกงอยู่50กรัม สารละลายนี้มีความเข้มข้นเท่าใดอันนี้เรื่องความเข้มข้นนะครับร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆเลยเอานะ เกลือแกง250ใช่ไหม250 cm กำลัง3มี โซเดียมคลอไรด์เนี่ยเกลือแกงเนี่ยอยู่เท่าไหร่ครับ อยู่50นะอยู่50อ่ะ ถ้า100มันถามว่าร้อยละใช่ไหม ถ้ามีสาหร่ายเกลือแกง100 cm กำลัง3จะมีโซเดียมคลอไรด์ เท่าใด วิธีการนี้เขาเรียกว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับวิธีการคือให้เอา50คูณ100เนี่ยเขาเรียกคูณไขว้ เอาสีน้ำเงินนะครับ คูณไขว้มาแบบนี้ แล้วก็หารด้วยตัวนี้ครับ มันก็จะกลายเป็น50คูณ100หารด้วย250ครับ นี่ ทำไงต่อตัดไป ตัดไป ตัดตัวเดียวนะตัดตัวเดียวเอาไหม เอาตัดตัวนี้ก่อน มันก็จะกลายเป็น50คูณเท่าไหร่คูณ10เป็น500 500หาร25นะครับ25 2ได้50ใช่ไหม เหลือ0ตัวก็แสดงว่าเป็น20ข้อนี้ก็เลยตอบร้อยละ20นะครับร้อยละ20เห็นไหมครับข้อนี้ไม่ยากมากไม่ยากมาก ไปต่อกันที่ข้อที่8เลยครับ ข้อ8นะ เขาบอกว่าเมื่อผลึกคอปเปอร์ซัลเฟตนะครับจุนสีได้รับความร้อนจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีขาว และถ้าหยดลงน้ำ และถ้าหยดน้ำลงไปก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำเงิน คำกล่าวข้อนี้ เป็นขั้นตอนใดในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่าเมื่อผลึกได้รับความร้อนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินจะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีขาวอันนี้คือการสังเกต นะครับนี่เขาเรียกว่าการสังเกต ฉะนั้น อันไหนที่เป็นการสังเกตสังเกตนะครับ ทีนี้และมันมีคำว่าและถ้าหยดน้ำลง และถ้าหยดน้ำลงไปก็จะเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีน้ำเงินอันนี้คือเป็นการสรุป สังเกตแล้วก็สรุปนะครับ งั้นข้อนี้ตอบข้อ2ได้ทันทีเลย นะอ้าวต่อไปข้อ9จงพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้กอไก่ทองเหลือง ทองแดงน้ำตาลสารส้มน้ำเกลือแล้วก็น้ำอัดลม ข้อใดเป็นสารบริสุทธิ์ นะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนสารบริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์นะ มันจะมีอยู่2อย่างครับ1คือธาตุ1คือธาตุนะ2คือสารประกอบ1คือธาตุ2คือสารประกอบ ทีนี้เรามาดูทองเหลืองเป็นอะไร ทองเหลืองไม่ใช่ธาตุไม่ใช่สารประกอบทองเหลืองคือสารละลาย ฉะนั้นกอไก่ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วนะครับกอไก่ไม่ใช่ ข้อไหนมีกอไก่ก็ตัดทิ้งไปอันนี้ข้อ1ก็ไม่ใช่ละ ตัดค่อยๆตัดไปแบบนี้นะครับน้ำอัดลมเป็นสารละลายไม่ใช่แน่นอนชอชิงนะครับตัดชอชิงไป ไล่เอาที่เราชัวร์ๆก่อนนะครับ นี่เหลือทองแดงน้ำตาลน้ำเกลือสารส้ม ทองแดง CU ทองแดงนะครับ ทองแดงเป็นธาตุนะครับแสดงว่าก็เป็นสารบริสุทธิ์ขอไข่ใช่เลย ขอไข่ใช่เลยนะครับขอไข่ใช่เลย ต่อไป น้ำตาล น้ำตาลนะครับ น้ำตาลเป็นสารประกอบ น้ำตาลเนี่ยนะ C6 อุ้ยไม่ใช่ C6 H12 O6 อันนี้น่าจะเป็นกลูโคสมากกว่าโอเคจำอันนี้จำไม่ได้นะหรือ C12 เรื่องอะไรเนี่ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรช่างมันเถอะอันนี้ แต่น้ำตาลเป็นสารประกอบนะครับน้ำตาลเป็นสารประกอบ ฉะนั้นน้ำตาลใช่เลยคอควายเอาคอควายใช่คอควายใช่นะครับ ต่อไปสารส้ม นะสารส้มก็เป็นสารประกอบเหมือนกัน สารส้มก็เป็นสารประกอบ สารส้มใช่เลย งองูก็ใช่ งองูก็ใช่ ต่อไปจอจานน้ำเกลือน้ำเกลือเป็นสารละลายนะครับ น้ำเกลือเนี่ยเป็นสารละลายก็คือเกิดจากน้ำบวกอะไร น้ำบวกกับเกลือ นี่กลายเป็นน้ำเกลือ งั้นข้อนี้ไม่ใช่ตอบข้อ 2ได้ทันที อ่ะโอเคได้กี่ข้อละ9ข้อแล้ว ต่อไปข้อ10ครับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง เนี่ยข้อสอบแบบนี้ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง ข้อ1สารเนื้อเดียวทุกชนิด สารเนื้อเดียวทุกชนิดเป็นสารบริสุทธิ์ข้อนี้ผิด เพราะว่า สารเนื้อเดียว มันก็เป็นสารละลายได้ครับ เนี่ยสารเนื้อเดียวนะเพราะว่าสารเนื้อเดียว นะครับมันประกอบไปด้วย1คือสารละลาย2คือสาร บริสุทธิ์ นี่ครับ สารเนื้อเดียวมีสารละลายกับสารบริสุทธิ์สารบริสุทธิ์ก็มี ทำไมเราต้องเขียนเอียงด้วยปะเนี่ย เอาใหม่นะเดี๋ยวเขียนใหม่ตรงนี้ เอาช้าหน่อย เอาใหม่นะครับ สารเนื้อเดียว เนื้อเดียว ก็มีอะไรนะ มีสารละลาย กับสาร บริสุทธิ์ สารบริสุทธิ์มี2อย่างคือธาตุกับอะไรนะครับ กับสารประกอบ โอเค ทีนี้บอกว่าสารเนื้อเดียวทุกชนิดเป็นสารบริสุทธิ์ก็ไม่ใช่ นะครับ ต่อไป2ของผสมทุกชนิดเป็นสารเนื้อผสม ไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ไม่ใช่ผิดข้อนี้ผิดข้อนี้ผิด ของผสมบางชนิดก็เป็นสารละลายได้ ของผสมนะก็คือเกิดจากหลายๆอันมันผสมกัน ต่อไปสารละลายทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวสารละลายทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวโอเคสารละลายทุกชนิดเป็นสารเนื้อเดียวทั้งหมดอันนี้ใช่เลย มาดูข้อ4สารประกอบบางชนิดเป็นสารเนื้อผสมไม่ใช่นะครับสารประกอบเป็นสารบริสุทธิ์สารบริสุทธิ์ทุกชนิดต้องเป็นสารเนื้อเดียว ไม่ว่าจะเป็นธาตุหรือสารประกอบจะต้องเป็นสารเนื้อเดียว โอเคนะครับข้อนี้ต่อไปข้อที่11มี14ข้อนะครับ เมื่อให้ความร้อนแก่ A B C บันทึกอุณหภูมิตามเวลา ที่ดำเนินไปดังนี้ ดู ทีนี้มันมีของเหลว A B C ใช่ไหม เวลาผ่านไปอันนี้อุณหภูมิ C อุณหภูมิต่ำสุดเลย ต่ำสุดB แล้วก็ A เขาบอกว่าถ้านำสารละลายที่ประกอบด้วย A B C ไปกลั่นลำดับส่วนเพื่อแยกสารทั้ง3ชนิดออกจากกัน และ จะได้สารใดออกมาก่อน ของเหลว C มันมีอุณหภูมิต่ำสุดเลยเห็นไหมครับ ต่ำสุดเลยแสดงว่า C จะต้องออกมาก่อน อันไหนอ่ะได้ C มาก่อนได้ C มาแล้วก็ต้องได้ B ตามลำดับแล้วก็ต้องได้ A C B A ตอบข้อ 4 แบบนี้นะครับ ข้อนี้ถือว่าไม่ยากมาก จำไว้นะครับ เวลาที่ เรา เอาไปเข้าหอกับลำดับส่วนเนี่ยเพื่อแยกเนี่ย ตัวไหนที่มีจุดเดือดต่ำที่สุด จุดเดือดต่ำที่สุด มันจะแยก ออกมาก่อน มันจะแยกออกมาก่อนนะครับ โอเคนะ ต่อไปข้อที่12ครับ การเปลี่ยนแปลงใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีโอ้โหข้อนี้ เหมือนได้ฟรีเลยทีเดียวนะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีก็มีหลักการสำคัญดังนี้นะครับ คือ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลย เปลี่ยนกลับไม่ได้ เปลี่ยนกลับไม่ได้นะ เปลี่ยนกลับไม่ได้เราถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีวิธีการสังเกตคือ มีกลิ่นมีควัน มีอะไรอะอุณหภูมิสูงขึ้นอะไรเงี้ย นะครับ อุณหภูมิของตัวมันอะเปลี่ยนกลับไม่ได้ นะครับเปลี่ยนกลับมาเป็นอันเก่าอะไม่ได้ น้ำเดือดน้ำเดือดไม่ใช่นะครับ นะน้ำเดือดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะถ้ามันเดือดกลายเป็นไอก็แค่มันเปลี่ยนสถานะเฉยๆอันนี้ไม่ใช่ละ ไม้ติดไฟโอเคอันนี้ใช่เลย คือ ถามว่าไม้ที่ติดแล้วก็ไหม้มันสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมก็ไม่ได้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแสดงว่าข้อ2ถูกต้อง ไปดูข้อ3ก่อนพิมพ์เสนระเหิด พิมพ์เสนระเหิดมันแค่เปลี่ยนสถานะ จากของแข็งไปเป็นแก๊สเฉยๆนะครับไม่ได้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกลือแกงละลายน้ำก็เป็นแค่การละลายอ่ะ เราก็สามารถนำเกลือแกงกลับมาได้เหมือนเดิมโดยนำไประเหยแห้ง นะครับเหมือนการทำนาเกลือไง โอเค อันนี้ตอบข้อ2นะครับเหมือนได้ฟรีต่อไป13การจำแนกสารตามแผนภาพดังนี้ นี่ สารเนื้อเดียวสารบริสุทธิ์เหมือนภาพที่วาดให้ดูเมื่อกี้แสดงว่า A คือสารละลายเนาะ สารละลาย A คือสารละลาย สารบริสุทธิ์มีธาตุและสารประกอบB คือสารประกอบ โอเคทีนี้ข้อใดน่าจะเป็นสาร A และ B ตามลำดับนะครับแสดงว่า A ต้องเป็นสารละลายเรามาเช็คกันก่อนว่าอะไรเป็นสารละลายบ้าง นาคเป็นสารละลาย ถูกต้องทองเหลืองเป็นสารละลาย ถูกต้องนะครับมีโอกาสถูกทั้งหมดเลย มีโอกาสถูกทุกอันนะครับ ต่อไปนะครับ B ต้องเป็นสารประกอบนะ B ต้องเป็นสารประกอบ เกลือแกงครับโซเดียมคลอไรด์เป็นสารประกอบฉันข้อนี้ถูกต้อง แล้วข้ออื่นมันผิดจริงไหมมาดูครับมาดูก่อน นาคทองเหลือง ทองเหลืองเป็นสารละลาย นี่นะ สารละลาย สังกะสีเป็นธาตุ สังกะสีเป็นธาตุนะครับ Zn นะ สังกะสีทองเหลืองทองแดง Cu นะ Cu เป็นธาตุนะครับ พิจารณาแบบนี้แสดงว่าข้อที่ถูกต้องคือข้อ 1 เพราะนาคเป็นสารละลายนาคเป็นสารละลาย โซเดียมคลอไรด์เป็นสารประกอบ ซึ่งประกอบจากโซเดียมกับคลอไรด์มารวมกัน ทีนี้อธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วกัน เอาไหนก่อนเอานาคก่อนนาคเป็นเครื่องประดับสมัยก่อนนะครับนาค เป็นเครื่องประดับสมัยก่อนนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ทองคำ นาคมีราคานะครับ ทองแดง แล้วก็เงิน3อย่างรวมกัน นะครับถ้าเกิดว่านาคเส้นไหนที่มีทองคำเป็นองค์ประกอบเยอะ เส้นนั้นจะราคาแพง แล้วสีของนาคก็จะออกไปทางค่อนไปทางสีทอง แต่ถ้านาคเส้นไหนที่ สีออกแดงๆหน่อยแสดงว่าทองแดงผสมอยู่เยอะราคาก็จะถูก แล้วก็จะมีนาคที่มีเงินผสมอยู่เยอะนะครับ อันนั้นก็จะเป็นราคาก็จะต่ำกว่าสีทองนิดนึง อันนี้คือนาคเป็นสารละลายซึ่งประกอบด้วยทองคำทองแดงเงิน ทั้ง3อันนี้ เป็นของแข็งทั้งหมดเลย ของแข็งนะของแข็งทั้งหมด โอเค ต่อไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดเดียวนะข้อนี้ข้อ13ทองเหลือง นะครับ ทองเหลืองเอาไปทำอะไรเอาไปทำหัวเข็มขัด ทำแจกันทำชามช้อน และเอาไปทำเป็นกระทะไว้ ทำเป็นหมูกระทะนะครับโอ้โหสุดอร่อย ทีนี้ไอ้ทองเหลืองเนี่ย มันเกิดจากธาตุ2ชนิดมารวมกันคือนะครับ ทองแดง นะกับสังกะสี ทองแดงกับสังกะสีนะครับ Cu ทองแดงกับ Zn สองอย่างรวมกัน นะ ก็มี copper หรือว่าทองแดงเนี่ยมีเป็นองค์ประกอบเยอะกว่านะอันนี้คือ ทองเหลือง อ่ะผ่านไปข้อ13ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อ14มาดูกัน ข้อ14ตารางแสดงผลการระเหยแห้ง ของสารกและขเป็นดังนี้ สารก ลักษณะคือของเหลวใสไม่มีสี ใสไม่มีสี แต่พอเอาไประเหยแห้งปรากฏว่ามีตะกอนเหลือ มีตะกอนสีขาวเนี่ยตะกอนนะ ต่อไปขอไข่เป็นของเหลวสีแดง แต่พอเอาไประเหยแห้งคือไม่มีตะกอนเลย ไม่มีตะกอน อ่ะทีนี้เรามาดู กอไก่ข้อใดสรุปมันถามว่าข้อใดสรุปถูกนะกอและขอเป็นสารบริสุทธิ์ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว กอและขอเป็นสารบริสุทธิ์ อันเนี้ยถ้าเหลือตะกอนแสดงว่าไม่ใช่สารบริสุทธิ์แน่นอน และไม่มีตะกอนก็ฟันธงไม่ได้ว่าเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารละลายอาจจะเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารละลาย แต่ก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะครับ เขียนนะถ้าไม่มีตะกอนนะแต่ถ้ามีตะกอนคุณไม่ใช่สารบริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้ามีตะกอนนะ ต่อไปข้อ2เขาบอกว่าอันนี้ผิดไปแล้วนะ ข้อ2กและขอเป็นสารละลายกและขอเป็นสารละลาย เอาละกอาจจะเป็นสารละลายแต่ขอ อาจจะเป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับข้อนี้ก็ผิด ผิดผิด ต่อไปข้อ3กเป็นสารละลายกเป็นสารละลาย ขออาจจะเป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์โอเค ข้อนี้เข้าท่าเลย นะครับ เมื่อบอกว่ากเป็นสารละลายเอ้ยมันมีตะกอนไง มันมีตะกอนสีขาวแสดงว่ามันเป็นสาหร่ายที่เกิดจากของแข็งและของเหลวผสมกัน มันจึงมีตะกอนเช่นนะเกลือกับน้ำ พอคุณเอาไประเหยแห้งจะเหลืออะไรครับเหลือเกลือเหมือนกันทำนาเกลือไง แล้วทีนี้ขอล่ะ ขอเนี่ยบอกว่าไม่มีตะกอนแต่คุณก็บอกไม่ได้ว่ามันเป็นสารละลายหรือสารบริสุทธิ์อาจจะเป็นสารบริสุทธิ์ก็ได้อาจจะเป็นสารบริสุทธิ์ก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูข้อ4มันผิดยังไง มันบอกกอไก่เป็นสารบริสุทธิ์ไม่ใช่มันมีตะกอนไง ถ้ามีตะกอนคุณก็ฟันธงไปแล้วไม่ใช่สารบริสุทธิ์แน่ๆ นะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ3โอเคนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยโอ้โหเหลือเวลาอีก คือถ้านับเอาตอนนี้ที่กำลังนั่งอัดคลิปอยู่นะครับ วันนี้วันที่18นะครับวันนี้วันที่18ก็เหลือเวลาแค่ ประมาณ5วันโดยประมาณนะครับประมาณ 4-5 วัน 5 วัน มา5วันนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับขอให้ทุกคนสู้ๆเรามาต่อกัน part สุดท้ายนะครับก็คือ part ที่6นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ